อ่าก็เพิ่งวิ่งเสร็จนะครับ ตอนนี้ แต่ผมวิ่งแล้วผมมาเดินตรงฝั่งถนนนอร์เทิร์นให้ดูวิวบ้าง วันที่สามสิบธันวาอุณหภูมิ feel like ก็ ประมาณหนึ่งองศาซีนะ เพราะเมื่อกี้ผมเพิ่งดูถ้ารวมลมรวมแล้วก็น่าศูนย์องศาซีอ่ะ ก็เลย ถ่าย ตรงถนนนอร์เทิร์นบ้างครับจะได้เห็นว่าเป็นยังไงบ้างนะ แล้วเดี๋ยวก็เดินกลับบ้านแต่วันนี้ก็วิ่งได้เยอะ วิ่งไปรอบครึ่ง แล้วที่เหลือก็เดินกลับ เพราะมันก็เจ็บเข่าจากสองวันที่แล้วที่วิ่งเยอะ แต่มันก็อยากจะวิ่งอะเนาะ ถึงจะถึงบ้านผมแล้วเฮ้ยถึงบ้านป้าสุขแล้ว โอเค เข้านี้ก่อนแล้ว จากวิ่งเมื่อกี้นะครับพอถอดเสื้อหนาวเข้ามาในห้องครัว โอ้โห เรียกว่า เสื้อมันชื้นอ่ะเห็นเนื้อเนื้อข้างในเลยอ่ะ เปียกทั้งตัว เออเนื้อนี่ไงเป็นรอยเปียกไปหมดเลยนี่ขนาดเดินนะขากลับนี่เดินแล้วพอหมดแรงแล้วก็หนาว แล้ววิ่งมาก็น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงละ <laughs> นี่ใส่หมวกแต่อะไรนะผมเปียกหมดเลย โอเคนะ